สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา150 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆไหนซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ200 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจหน่อยครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อกันรายการที่1เลยครับผมนี่ ครับ นี่ หารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ องค์นี้รายการที่1ครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อกันครับผม นี่ครับนี่ หมายเลข1นะพี่นะองค์นี้ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดองค์นี้จะเป็น หลัง05ในรายการที่2แต่กรอบเขาเพเยอนี้นะเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะกรอบเนี่ย ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าผมเอา กรอบไม่ดีใส่ให้ไปผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะต้องแจ้งกันแบบนี้ครับผม นี่เป็นหลัง05ครับผมองค์นี้รายการที่2ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงปู่หมุนรายการที่3นี่พระสมเด็จหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับผมนี่ รายการที่3นะ วันนี้ก็150 บาททุกรายการเลยครับผมราคาเดียวเลยนะพี่นะราคาเดียวทุกรายการเลยครับผมแต่ถ้าซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ200 บาทนะพี่นะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมนี่ องค์นี้รายการที่3ครับผมนี่ สมเด็จเนื้อโลหะนะพี่นะ นี่ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่3ครับผมนี่ ต่อไปเป็นรายการที่4เป็นพระผงของขวัญปากน้ำนี่ พระผงของขวัญปากน้ำรายการที่4ครับผม ผมแกะในข้างหลังไอ้ โฟมมันบังนะพี่นะ ก็ใส่ไว้แบบนี้นะ แล้วผมค่อยใส่คืนให้ทีหลังแล้วกัน แกะมาดูก่อน นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่4ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ดูรายการที่5นี่ เหรียญหลวงปู่ดูนะพี่นะ เนี่ยเป็นขอบไอ้เขาจับขอบมานะพี่นะเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่ขอบเหรียญนะเนี่ย เป็นที่เขาจับขอบแล้ว เหมือนเป็นจับขอบเก่าอ่ะ เนี่ยแล้วตรงนี้เขาขาดไปนะเห็นไหม เนี่ย องค์นี้รายการที่5ครับผมเนี่ย ต่อไปเป็นรายการที่6จะเป็นพระหลวงพ่อจรัญนะ นี่ ก็จะมีกวางเล็กกวางใหญ่อะไรอะผมก็ แยกกับเขาไม่ถูกนะพี่นะ ได้มาแบบนี้เลย นี่องค์นี้รายการที่6ครับผมเนี่ย จะเป็นพระหลวงพ่อจรัญครับผม นี่ องค์นี้รายการที่6ครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จจิรดารายการที่7ครับองค์นี้รายการที่7ครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่8ครับผม ไม่ใช่หลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชสองหน้า ผมก็ไปหลวงพ่อโสธรต้องขออภัยนะพี่นะเป็นพระพุทธชินราช สองหน้าครับผม นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่8ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9จะเป็นสมเด็จไม้แกะนะ นี่ เป็นสมเด็จไม้แกะ รายการที่9ครับผม นี่องค์นี้รายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมนี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่10ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อจ้อย นี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อจ้อย รายการที่11ครับผม นี่ครับนี่ รายการที่11ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12จะเป็นปู่ทวด หลังถอชิ่งครับผมองค์นี้ รายการที่12ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่12ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่13ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่13ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่14ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่15นะครับองค์นี้รายการที่15ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้รายการที่16ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่16ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่17 นี่ครับรายการที่17ครับผมรายการนี้ ต่อไปเป็นรายการที่18จะเป็นรุ่นพิเศษพระอาจารย์ชอบนะ รายการที่18ครับผม นี่ครับรายการที่18ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการที่19นี่ครับองค์นี้รายการที่19ครับผม ต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อไปรายการที่20ครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่20ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารายการที่21ครับผม นี่ครับรายการที่21ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่22นี่ครับนี่ รายการที่22ครับผมรายการนี้ <coughs> ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่23ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่23ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่24ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่24ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่25ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่25ต่อไปเป็นพระพิมพ์กุศะหลวงปู่เผือกรายการที่26ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่26ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27นี่ครับองค์นี้รายการที่27ครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่28ครับผม นะครับ องค์นี้รายการที่28ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29นะครับองค์นี้รายการที่29ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30ครับผม นะครับนี่องค์นี้รายการที่30นะ นี่ครับรายการที่30ครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแคสไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ